ฮัลโหลอยู่กับ Big ทู พี เลยนะคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็คือลงอยู่นี่มันคือเก่าแหละ <laughs> มาลงจุดร่วมพ้นนี่แหละ มองเก่าแต่เข้าก่อนเอาเคยลงอยู่นี่แต่เข้าสมัยเออสมัยก่อนตั้งแต่ด่านตัวนี้เข้ามานี่ เอาก็ลงแต่อยู่นี่แหละ เพราะว่าอยู่นี่มันคักได้อยู่นี่ แบบทุกคนที่เคยลงนี่น่าจะหัวได้แบบสายสำหรับสายบูเนาะ อันนี้เข้าสายหมอบก็เออก็สิอืมก็สิประมาณนั้นแหละอันนี้สายบูได้สายบูจากบ่สายบูสายไม้อ่าสองศูนย์สองศูนย์กรีเกินไปว่าซั่น <laughs> สมาคิโมอยู่นี่ก็แล้วบ่แม่นได้บ่แม่นละ <laughs> ว้าย ผู้ใดเรามายิงกันแถวนี้จะเจอบ่นี่ได้ปืนนะ เอส เค เอส มาใหม่นี่เขาว่ามันอัปเดต ใหม่นี่ที่ว่ามันยิงคักกว่าเก่าเด้มันสไตล์สไนเปอร์มื้อนี้เราจะมาลองมาลอง อยู่ไสคนเอามาลองดูจากบาทโอ้ยหลีอยู่ด้วยเนาะ ลงมาดู เออหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่นี่ อืมโอ้ถือว่าฝีมือนี้ใส่ได้เติบอยู่นี่นี่ เกือบว่า เทไปเลยนะทุย <laughs> ไปไป อยู่ใส่เอามาลองให้ดูคนนี่อูหลีอยู่เนาะจะไม่อีหยังบุ ใครอยู่มาเลนเท่านี้อีอืมอืมอืมลบแม่ลบแม่อืมอืมอืมโอ้ย ไก่นี่นี่ เอ้าแตกเสยแม่นะแต่ลิ้นมาหากระหูได้ว่ามันแตก โอ้บ่เคยหูจังแต่ว่ามันแตกได้เสยคือว่าตั้งไว้ซื่อ เออยิงไปเอ้าบ่ได้ยิงหมู่เฮา โอ้มันได้มาลอยอืมแม่นางเจ้าเจ้าเจ้าใส่สุดอีหยังมานี่ใส่สุดอีหยังมานี่ยิงเหรอยิงบ่ยิงบ่
แตกหนึ่ง
บังอาจโอ้ นี่เจ้าเก็บไปสองคิวเสย จากว่าเก่งเกินหรือว่าลาดเขาก็บ่ฮู้
เอ็ง
<laughs> จังหวะนี้ต้องเก็บเครื่องเก็บเครื่องมียังไม่เก็บปลดให้เบิด หลุดหลุดหลุด มียังให้หลุดเห็นค่ากาแฟแล้วสั่งเลยเนาะ ลิ้นก็บ่เป็นนะเขาลิ้นก็ว่าคักแต่ว่าเปลี่ยนจึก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 อยู่เบิ่งสิลองดูจักบาทเด้อ
เดี๋ยวก็แตกสอง
หมู่เฮาก็เสียชีวิตไปก่อนโอ้ยเนาะเอาเอาเออเออโอ้ยเราก็เพิ่นคักโอ้ลีลาขนาดทำไมเก็บเครื่องสนิทก็บ่ได้ห่วงเนาะตายเลยแหละ เจ้าเด้อบ่ พันเลือด อันนะพันแขนเอาเลือดเอาไอ้ยังมาพันแขน <laughs> มือสองสองอยู่ใส่มันตายแล้ววะ
เอ็มพีก็มีเครื่องสอบกองกองสอบผมอ่ะ
เอ็ม พี บ่ เอ็ม พี ศพได้ปะเออศพนี่วะมา เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บก่อนเปลี่ยนปืน เอาปืนเอาเว้ยน้อยจักเลียงให้ขาวให้เป็น เมียง เอาแหละลูกปืนนี่ก็ได้เอาออกเป็นพันนัดเลยยิ่ง เก็บกับเดียวก็ยังบ่ไหลเกินไป ใส่คนมายิงดู จังหวะนี้โหดเลย กระเป๋าหนึ่งอยู่ในห้านี่ ยิงไปตักซองศพ บ่ได้ก็บ่มีกระเป๋า ขึ้นไปเสกเสกไปเลย เอ้าใหญ่ไปพุ่นไว้แท้ โอ้ลินล่ะอ๋ออยากเจ็บตัววะนี่เออเออ เก่งเก่งเออเออแน่ แต่เป็นดีเออเฮ้อ รู้จักว่านี่สายโหดมาแล้วได้นี่ เออเครื่องมันมีหยังให้ไปตะใส่อีกแน่นี่โอ้ยเนาะบ่มีไปตาเสียกใส่เลยปืนนี่ก็ได้ เบิ่งศพนี่ก่อน บ่มีแต่ใส่เลยปืนนี่จ้าก็ยังโอ้ยกระเป๋าซองนี่ก็หาแต่โดนหาก็หาเซน จังแล้วโอ้ยคือสิบ่มีดอกเบิ่งคนอยู่ในนี้คือสิเบิดแล้วเนาะ ว่ามันคือสิบ่มีไฟมาแล้วแหละวางเป่าอะไร ใส่อยู่เนาะลิ้นนอกหมอกนะก็จะลิ้นนอกหมอกเลยจ้ะ เบิ่ง ไปหาดไปหาหาดไปแถวหาดมันน่าจะมีคนอยู่แถวนั้น เอ้ามันสายบุนะมันเป็นสายหมอบแลนลุยเลยจังหวะนี้แน่เจ้า แต่กะเออแบบอื้อหือยันยานิดนึงนะป้องกันทุย <laughs> ไปหาหาดไปแล้วน่าจะดีกว่าเยอะอีกน่าจะมีคนเนาะ โอเค เอ้ยเอาสกาบอกว่า เอาสกานี่แหละวะดีสุด บ่มีหยังก็สร้างบ่มีของแต่งก็สร้างต่อเอาสกาไปก่อน จักอีสังก็จับอันนี้แม่งอุ้มกูโอ้ย
โอ้มัน ข้างบนมีตัวข้างบนมีตัวดูดิไอ้บอตั้งอะไร
ตัวตัววะเออวะเออวะ
อาจจะซับมันโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่อยู่บ้านนี่แหละอยู่ตรงบ้านตรงบ้าน
เยอะจัด
เดี๋ยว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 มีคนมีคนมีคนเฮ้ยเด็กกระเป๋าสามผู้โซนคนเลยจังหวะนี้เอาฟาร์มก่อนเอาเครื่องเอาเครื่อง
นั่งอยู่นั่งอยู่ นั่นแหละ
เบิ่งมัวนะเบิ่งมัวเลยตั้งหาคนเอาท่านี้
นั่นแหละบ้านนั่นแหละ งั้นเปล่าข้างในอยู่ข้างใน
ฟาร์มเลย เฮ้ยใจเย็นก่อนไหม เดี๋ยวเก็บเครื่องก่อนโอ้ยจะพาไปใส่ได้ขายอยู่ดอกจะเก็บใหม่ยังอันนี้นี่ลูกปืนยังนี่สนับปอกสนับเปิดนี่ เดี๋ยวฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งกูใจเย็น
ข้างบนบ้านบ้านพี่นั่นแหละนั่นแหละบ้านนั่น
เอ้ ยลุยลุยลุยเดี๋ยวสแกนระเบิดขึ้นไปเอง ตายแล้ววะ อ้าวเป็นศพ ไอ้เขาคือ เออแตกแล้วเออแต่งเกียร์แต่งเกียร์บริมัดจู เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เบิ่งของแต่งทุกขนาดลูก เก็บเก็บ โหลดโหลดโหลดมียังให้เก็บเก็บไปเบิด
ยิงยาให้หน่อยดิเพื่อนยิงยาให้หน่อย
เอ้ยเพื่อนยิงยาก่อน คนใดแหละเออก็สร้างแล้วให้มัวยิงซะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวก็ไปกัน จักกี่จักกระมือกันละไอ้บอดนี่เนาะ ลืมปรับนะนะ
พอพอแล้วพอแล้ว
เรียนไปก่อน <laughs> พอแล้วพอแล้วยังยิงอยู่เนาะ ก็เห็นไอ้บอทางนั้นเบิ้งเขาจะไปเบิ้งก่อน น่าจะมีตัวอยู่ที่ยังไง เนาะ มันยิงกันอยู่ทางนี้ มันน่าจะหลีทางนี้แหละไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคนมาจังหวะนี้มีเปิดอีก จัดจัดออมออมออมเดี๋ยวเดี๋ยวซุบซุบเอาคนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หนึ่งสองสาม ยิงตัวที่สุดท้ายนี่แหละตัวที่สามนี่อืมอืม ใส่ นี่โอ้ยเนาะโอ้โอ้โอ้ยมีรอยมีรอยอีก โอ้ อย่าเก็บจีอย่าเก็บจีมาลอยอยู่นี่
ที่ไหนวะ
เออเออนี่นี่นี่ ลวงลวงแหม จับโหดรอดไปหนึ่ง
เหรอ
ลุยโอ้ยสโคปนี่จักไม่เอียงเว้ย <laughs> มันแล้วสโคปได้แควแล้ว ใช้มาเลยเนี่ยยิงยิงยิงอ้าวถูกลาดโอ้ยกำลังสิโหด เนาะ แม่นยังอยู่นี่นี่สองตัวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว จัดไปลงเอาถือลาดดีแหละโอ้ อย่านี่นี่นี่เออ อย่าพาเอาลาดกันแม่ขานี่เห็นว่ากะอุตส่าห์โหดบริขาเกินไป โอ้ย อะไรเก็บก่อน ใส่บนทรงหัวบนใส่ดอกเอายาไปก่อนใส่บ่เอาใส่ก็ใส่ เก็บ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  เอาให้เบิร์ดลูกปืนแดงลูกปืนดอก S O เจ้า เอส เอ็ม จี นี่ เก็บไปเก็บไปเอามองมา run ตึงดึงดึงตึง สายใจมาทางนี้จัดไป โอ้ไป <laughs> วัวอะไรมาตอนนี้ หมอกมาแล้วเดี๋ยวเรือไปเนี่ยอยู่สิบเอ็ดเก็บไปหาคิวแล้วจะได้ให้ก็ต้องบวชแล้วจะมาเนี่ยไป จะมาเนี่ยบวกบุคคลคนนั้นต้องการแบบโหดโหดเลยนะจะมาเนี่ยโอ้ยเนาะ คนไปใส่เบิดแบบหลี่นะพวกนี้จักมีอย่างบัวหลี่แบบ เออถ่ายแตะวงสุดท้ายแบบกระโปกนะโอ้ ไล่ขาอยู่นี่ จับจมจมมาเลยจังหวะนี้ อืม แหละไหนจะวงวงวงสองวงหนึ่งแหละ ยังสิบเอ็ดคนยังหลีอยู่นะเนาะโอ้ยเบิ้งไปหาอะไรขายเองจังหวะนี้ใส่ใส่ เกิน เดี๋ยว นี่มีรถมา จัดไปจ้ะเลย ไปไป เฮ้ยมันยิงกันให้เขายิงดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เขายิงหมูเฮาไปบ่ได้ได้เนี่ยหมู เออเอาหลบไปหนึ่ง วิ่งไปซอยแถวนะอืม เออเออ โอ้ยจากอย่างโอ้จะกรึมือนี่ก็ได้
โอ้ยสัตว์เอ้ยกูกำลังกันหยอกฮะ
หมูไอ้สัตว์เลย โอ้ไอสัตว์ก็มาจังหวะ จากจากคนทางไหนไปโอ้โอ้อย่ามายิงดูโอ้ยเบิร์ตี
บุติ เออ
เนาะ
กูก็นั่งเอานี่ออกโอ้แต่แล้วมึงก็ยิงก่อนนะเว้ย
เหลือไปทน แรง
เฮ้ย
ขึ้นอยู่บ่เนี่ย
เฮ้ย
จบแบบน้ำตาจะไหลเกินไปจังหวะนี้ครูกุสิเบลเลยเนาะ